สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวช่องของ Dream n i g h Gaming นะครับผมเป็นช่องเพื่อนของผมนั่นเองที่เขารีวิวช่อง n e t King Channel Gaming นะครับผม้อมแต่ผมเอาเกมมิ่งออกไปแล้วเดี๋ยวเว็บนี้ผมจะเอาให้ให้ทุกๆคนได้ติดตามนะครับตอนนี้ติดตามอยู่ที่กัน23คนเกมไม่กี่เกม <But> ไม่นับอินโทรไม่นับอินโทรนะครับเก่เจ็ดอัดวิดีโอไปตั้งเจ็ดนะครับอินโทรไม่เกี่ยวนะครับเป็นแค่ของการปิดรายการนั่นเนองเป็เปิดรายการนะครับพร้อมก็ติดตามใครมาบ้างแล้วก็มาดูทั้งหมดเลยดีกว่านะครับผม <S <S มีสปายชแนล เกมนี uh, ้ if you got uh y o g o n a die but but circle game D T J on air นี่มันนานวาอะไรวะ c h i o s e com seasonal มันนานอยู่หรือเปล่า Mister delete delete singer tag marketing b e g o is คทรีปมิสอคโคโรดนเกอร์อ่านอ่านยากมากเอสสเกมมันอ่านงี้หรือเปล่านะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับพ้มซิตี้ิเวอร์ิเวอร์เ้ยลิวี่ลิวี่ลิวี่อะไรวะ ซิตี้อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะครับเจมซ่าแบงค์เจแซตบีนะครับเอ mm hmm. สซิสตโรเกมเมอร์ลีกูสอ่ะโพลโรต์อุติชแนลจัมบูจัมบูจัมบโบอ๋อจัมบโบจัมบูอะไรล่ะเนี๋ยมันตัวอยู่เดือดฟ้าแล้วก็ ซิงก็ดชานเอลออนีเม็ตใช่ป่าวะจำไม่ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่จำไม่ได้นะครับพร้อมแล้วก็โนพีไมมิชชูชานเอลวีวีเอฟเว็บคุณแล้วก็แพันทอมทีวีแลแอนเปอร สแลปเปอร์ชนแนลเออแล้วก็จแซปไทยแซปไทยแคสเตอร์แซปไทยเกมเมอรไม่ใช่อะไรวะเกมเมอร์โกสทีวีเอ็มบีเอ,มมอ็มโมบบเอ็มบมิม อ่านนี้แล้วกันนะครับผมอ่านผิดก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับมันมันอ่านว่าอย่างไง mb mb venus แล้วก็ condom อีกออะไรของมันวะเน,นี่ยอ่านไม่ออก not to ndk ทับทับ nano berserk channel bca capesis earth วินเดอร์วินเทอร์ดีซัดเกมเมอร์ทีวีอ่านผิดที่อ่านมานี้อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับพยายามอ่านให้ดูนะครับผมเอ็กทีเอ,เอ็มแค่อะไรวะเน,นี้ยไม่อ่านดีกว่าฟิลลิโคงมังกี้เอ็มเอมแมมมี ผมขออ่านอย่างนี้แล้วกัน M A Monkey Return Ret our, Return นะครับผม The E M P Channel Ice Kawasa G M M Gallery Official G T R Channel Subsa Tap Tap Oh <c oughs> อ่านไม่ออกนะครับ เด็กเซ l ชนเนลซีโลซีโลซีลมันอ่านว่าอะไรวะโลทีวีตาเอ็กซนอมันอ,อ่านว่าอะไรวะตาเอ็กซ์เทนไฟต้าตาเอ็กซ์เทนไฟเออใช่ท N G อ c h a n n e เ v a เ e ล c a เ ไม่ใช่เาเลนวาเลนคาคาทิซซี่อของมันวะ Hi. แล้วก็ฟี Feel ีลิ่งล็อกแล้วก็โอ้โหนิม oh. มันสตาร์โตสเซโตสกันเก่านี่คือโตสกันที G ่รีวิวเกมพลอยแบ่งในครินา <c oughs> แซมเลนเชนส้มตีนทีวีโอซีโรสเอ,สอ็กครอสเอ็กครอสบีเดอสกาโมยอนจิโมยอน,นจีซีสาวภูมผมซีจีซี่แท็กซีแต่สองหกหรือแท็กเกอร์แท็กเกอร์ไหม่ครับแท็กเกอร์ แล้วก็กิฟต์ล e l ชนแนลรีวิวลูกเกมมิ่งไม่ที่จริงเออคนคนนี้อ่าคนคนนี้เขาเขียนผิดนะครับผมแค่ GAMING นะครับผมเกมมิ่งไทยรีวิวลูกเกมมิ่งไทยท็กท็อกชแนลไซเบอร์เกมเมอร์ซอริสซี่และปิ h ตชแนล นัดปิดตัวช ah. ่เงแนวนะครับผม t Faster Get the Over Game Ken c a s y Lapper l a b i ับเบอร์หรือ l บเบียนะครับผมไม่ใช่ตัวจริงน่าจะเป็นพี่เอกหรือเปล่า OP o ี i c e r TV Mister Mister Silos Kim ง i n อร์ แล้วก็สตรีมแฟมิลี่ครับสตรีมนะครับผมไม่ได้อ่านว่าสตรีมนะครับ S T E E P นะครับผม S T W E P นะครับผมสตีมแต่แต่พี่เป้กับพี่โบ้พี่เป้แล้วก็พี่โบนนะครับผมมันอ่านว่าสตรีมไปแล้ว S T E V E นะครับผมสตรีมสตรีมแฟมิลี่ทีวีกันเนอร์เอสเอ็มข้าพากระเปลากระเปลาโอ้โห ดายมิวสิกไททันเกมมิ้งเทชไทยอาร์จรีวิวจีกริกอันนี้อะไรวันนี้อ่านไม่ออก New C L S S T น,นิวซีคูงเลสคูนเลสคุนซ่าสกีทีวีทริกเกอร์ชานัลขนาดว่าไงกันแน่ไออาร์พีจีทีวี T v. ทีมแกลลี่มูวิ่ไทยหรือพี่พี่ลุงพีไม่ใช่พี่คนระับเป็นลุงพีนะครับผมเดี๋ยวนี้ลุงเลยโอ้โหแก่มากอะไรวะช่องสามช n นลสาม s o u n d t r a c k official เพลงละครช่องสามนั่นเองแก้วหนึ่งหนึ่งชูเตอร์ชูเตอร์นะครับผมเบลฟ์เบลฟ์ เบลิเฟอร์ที่คุณรู้จักกันนะครับพแล้วก็คุณกายชแนลติดอันดับท็อปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้ท็อปใน YouTube ติดท็อป u t u b e อันดับประเทศไทยนั่นเองโอ้มัวละมัวตัวละหรอโอ้แต่ก็ติดท็อปนะครับใน YouTube ของประเทศไทยมิสเตอร์ฮาร์ลเกอร์นั่นเองหรือพี่เอกนั่นเองคัทคาชานะครับผม เว n ส์เวนส์สองเพลซีนะครับผมก็ติดตามเยอะใช้ได้นะเนี่ยสำหรับคุณ d r e a n i g h t c l a s s Gaming นะครับผมอันนี้ก็เป็นช่องของผมนะครับเพชรคุงเพชรไม่มีเพชรมันอาจ่าเพชรคุงช่องนะครับผมสมาชิกนะครับคนน้อยเลย ดูนะครับผมดูกันไม่ใช่ดูกันนะครับผมว่าของผมนี่ดูกันกี่คนนะครับผมล่าสุดบ้านของผมในช่วงเวลายังยามเย็นนะครับผมก็เป็นรีวิวบ้านมันก็จะมีวงเล็บเขียนอย่างนี้อยู่ว่าผมผมอัดเกมอะไรมันก็จะมีเขียนบอกอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรีวิวสอนอะไรประมาณนี้ก็ถ้าสอนนี้ผมจะคิดไม่ออกมเลยเป็นกาลิน,น่าหรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็ ดูกันกี่ครั้งก็มาดูกันเลยดีกว่ามีสิบครั้งล่าสุดเลยโอ้โหลงมาแล้วสิบเอ็ดสิบเก้าสี่ครั้งโอ้โหดูน้อยมากเลยห้าครั้งก็มีอะไรวะอันนี้ห้าครั้งสิบเอ็ดครั้งเก้าครั้งสิบครั้งห้าครั้งหกครั้งโอ้โหมิงสีเอ๋โอ้หกครั้งเก้าครั้งเก้าครั้ง โอ้โหเยอะชะมัดโอ้ยกระตุกนี่เก้าครั้งเก้าครั้งนะครับผมหกครั้งล่าสุดอันนี้ิน,นเกมเดียรเฮาดูกันสิบห้าครั้งสิบเจ็ดครั้งล่าสุดที่ผมดูกันเยอะมากที่สุดคือตัรโมเซิรผมหนึ่งแปดนะครับดูกันห้าสิบสามครั้งตอนนี้ได้กี่ครั้งมาดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้ ล่าสุดตอนนี้กี่ครั้ง53ครั้งนะครับผมเยอะสุดๆนี่คืออันนี้ผมทำคลิปแรกเลยนะครับมาค a f t ตระวหมิเซิร์ฟยิงเกแปดนะครับชื่อว่าเซิร์ฟี่ชอว่าเพชรคุงหรือ MC เพชรคุงนะครับผมก็อยากให้เปิดตอนนี้ผมกำลังรับพวกอ่ารับพวก ยศสตาฟและแอดมินนะครับฮีโร่แล้วก็ลีเจนใครที่เก่งโวเอด t ิ e ก็ผมก็จะรับมาใครใครที่ไม่เก่งแล้วมาบอกว่าผมเก่งโวเอดิ e เอออย่างเงี้ยผมไม่รับนะครับเอาความจริงเลยดีกว่าคือแบบไม่เก่งเรื่องโวเอด t ิ e dit, แต่ให้เก่งคําสั่งโวเอดิ e แบบขั้นเทพแบบ ยังไงอ่ะทำให้เสเปาวมันสามารถเหยียบเหยียบได้กดได้ไม่สามารถทุบได้นะครับผมก็เอ่อถ้าผมมีเวลาเซิร์ฟเอ้ยไม่ใช่เวลาเซิร์ฟมีเวลามาทำมีไม่ใช่ทำมีมีเวลามารีวิวเซิร์ฟนะครับผมผมถึงกบต้องตัดเลยทีเดียวโอ้ลิ้นพันกัน the fuck ถ้าผมมีเวลามาถ่ายคลิปเซิฟตัวเองเนี่ยผมก็ทําไปนานแล้วอันนี้อันนี้เปิดในช่วงเบต้านะครับผมเพราะว่ายังไม่ค่อยเสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ตามจริงก็แต่ปัจจุบ,บันก็เกือบเสร็จแล้วนะครับผมเหลือแต่เหลือแต่นี่นะครับสปาลที่ยังไม่สามารถทุบได้แล้วก็ไม่สามารถไม่สามารถ PVP กันได้แล้วก็สามารถกดก็ได้นะครับกดได้ก็่าไปนั่น ผมเลือกแต่ชอบแล้วก็เว็บเติมเงินนะครับผมผมซึ่งผมยังไม่ทําเลยเพราะว่าเว็บเติมเงินนี่โหกว่าจะทําได้นี่โคตรนานจะฟั k อ่าวันนี้ผมก็อันนี้ก็นี่เพื่อนร,ร่วมรายการก็มีไฮซ่าค h a ชแนลนะครับก็ผมไม่ไม่ทิ้งลิงให้นะครับผมก็ยังไม่ทิ้งลิงให้เพราะว่าก็ไม่ค่อยอะไรมากเท่าไหร่แล้วก็ดีมไนท์คลาสเก a มิ่ง เอาละครับก็คุณดีมนะครับผมผมมารีวิวให้แล้วนะครับผมคือเขามารีวิวให้ผมด้วยไงผมก็ต้องรีวิวให้เขาดูด้วยนะครับผมถึงผมจะมีไม้ที่เก่าและช็อตนะครับผมก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะคลิปไหนๆก็ขอให้ติดตามติดตามด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไม้ช็อตอัดไม่ดีคือแบบไม่ใช่ว่า ไม่ติดตามนะครับเพราะว่าเกียดไม่ชอดไม่มีความสนุกสนานเอ้ยความสนุกสนุกสนานนี่เกี่ยวกับคนดูนะครับเรื่องไม้ชอดนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าไม้ช้อนนี้ใครๆครก็เกียดกันอยู่แล้วแต่ว่าคุณก็ต้องทนฟังกันด้วยนะครับผมผมกาจะเก็บเงินนี่ต้องซื้อไม้ใหม่นนเนี่ยไม่ว่าไม้วางกับโตก็แทบไม่อยากได้เลยแต่ก็ต้องใช้ไม้ที่ไม่มี เสียงช็อตจีจีจีจจจนะครับมันลำคาญเออมันลำคาญนะครับผมผมเลยมาพูดเสียงดังให้ใกล้ใกล้ใหม่เลยนะครับให้มันดังกว่าช็อตอีกก็ต้องทำแบบนี้แหละก็แอดมินลีเจนส์สตารกับสตาร์ h ฮีโร่นะครับผมคือบวกโอปีด้วยหนึ่งพันโทนะครับแถมปืนให้ AWP ด r a g o n ากอนนะครับผมแรงมากๆปืนนี้ใครเก่งโอ้ย ใครเก่งว้วริมโวอิดิเฉยเลยอิดิหรือคำสั่งผมรับนะครับใครไม่เก่งอย่าอย่าเป็นนีเ e n แอนฮีโร่เลยนะครับผมผมไม่รับนะครับซึ่งผมก็เก่งตั้งแต่ป .3 ป .3 นะครับตั้งแต่ที่ผมเคยเปิดเซริร์ฟเป็นฮาวมิชีเป็นเซิร์ฟแบบกะการห่หวยผมก็ค่อยค่อยศึกษาเรื่องป,องปังองปังอินก็ศึกษาไปเรื่อยๆ อ่อย่างนี้นะครับผมก็คุณดีมนะครับผม oh. ผมมารีวิวชแนลของดีมใหของของคุณดีมให้แล้วนะครับผมดีมนักแคสเกมมิ่งนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับและกดแชร์นะครับผมแล้วก็ก็จะมีด <laughs> ีมกล่าว like. ไลค์เน่ไม่ใช่ เขารีว so ิวก็เป็นพวกใช้โทรศัพท he ์นะครับยังไงก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับนี้สิเกตสี่เกตเดย์เจอกันนะครับผมไปได้เฮ้ยเสียงแปลกเหลือเกิน